สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อาจารย์ไชยทรในรายการสมบัติผลัดกันชมครับจะพาท่านมาพบกับ Porsche Cayenne 4 E-hybrid มา คันนี้ต้องบอกว่าวันนี้ก็มีทีเด็ดแล้วก็ราคา น่าสนใจมากเลยนะครับต้องบอกว่า นานๆแล้วเนี่ย เราจะมาเจอในลักษณะราคาที่เร้าใจเหลือเกินครับสำหรับรถ Porsche Cayenne Hybrid สำหรับคันสีส้มคันนี้นะครับวันนี้อาจารย์จะพาพวกเราเนี่ยนะครับมาพบกับ Cayenne Hybrid คันนี้เนี่ยซึ่งต้องบอกว่า เป็นรถโมเดล 2019 ใช้มา 2 ปีเองนะครับ วิ่งมาประมาณ 41,000 กว่าโลนี่นะครับ ดูสิครับผิวพรรณหน้าตารอบนอกเนี่ย แหมสะอาดสะอ้าน เฉพาะคันนี้เนี่ยนะครับต้องบอกเลยครับว่าเป็นรถสีส้มซึ่งไป wrap สีมานะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคันนี้เป็นสีขาวนะครับ แล้ว แต่ยังไม่ได้ไปแจ้งเป็นสี ลายแม็กนี่นะครับของ TECHART นะครับ21 นิ้วนี่นะครับ ค่าแม็กนี่ก็หลายแสนบาทแล้วนะครับสำหรับชุดนี้ แล้วดูภายในสิครับแหม สปอร์ตโคโน เกียร์อัตโนมัติ8 speed นี่นะครับ รีดแรงม้า ได้ 462 ตัวครับชุดเครื่องเสียง Bose Sound นะครับ แอร์ อุณหภูมิแอร์แบ่งแยก3 Three Zone นะครับ ต้องบอกว่า คุณดูแล้วเนี่ย ดูแล้วมันสะอาดสะอ้านสายตาไหมครับ นะครับเบาะหนังแท้สีครีม ต้องบอกว่าสภาพนี้เนี่ยต้องถือว่าเจ้าของรักษามากเลยนะครับ ตอนออกห้างมาเนี่ยนะครับ ออกห้างมา 7,350,000 ราคาปัจจุบันเหลือเพียง 5,590,000 บาท ใช้มาประมาณ 2 ปีราคาหายไปปีละล้านก็ถ้าอยากได้สำหรับคันนี้ก็ติดต่อมาหาอาจารย์ที่ 099-282-9142 แล้วถ้าชอบใจแล้ว ลดราคาได้อีกนะครับ ลดราคาได้อีกเดี๋ยวอาจารย์จะคุยกับเจ้าของให้ นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ